สวัสดีครับ วันนี้พามาชมรถลูกค้านะครับพี่เอ็มช่วงล่างก็คือติดโช๊คน้ำมันธรรมดานะครับ แล้วก็มาเพิ่มเติมตัว Watt-link by S.T.B Power เข้าไปนะครับ มาชมคลิปตอนใช้งานจริงกันนะครับ พื้นถนนที่มีฝาท่อระบายน้ำนะครับ ช่วงล่างอย่างนิ่งเลยครับ ต่อไปจะเป็นภาพ slow motion ให้เห็นกันนะครับว่าเมื่อวิ่งลงท่อระบายน้ำแล้วเป็นยังไง ต่อไปเป็นคลิปในพื้นที่มันขรุขระนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อ ดูการทำงานของระบบ Watt-link by S.T.B Power กันนะครับ อันนี้จะเป็นภาพ slow motion นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถทักสอบถามข้อมูลและติดต่อได้ทางเพจของร้านทุกช่องทางนะครับ Line Facebook เบอร์โทรศัพท์ ขอบคุณครับ